พาไปให้นะ
อะไรนะ
น้องส่งพาไปให้นะ
ก็จะมีเงิน
ก็ดีๆหน่อยสิคนไม่มีนมเขาแบบหวาดเสียว
เอาเลยแต่นมเพื่อนเวอร์ต้องทำเลยเลย
เออ พี่เจนสามอะไรพี่โก้นัดคิดว่า
อะไรนะสามไรพี่โก้จะไม่นมวันนี้
ว่าพี่เจนนั้นสามอะไรพี่โก้
มันมันเป็นกองเลย
ไม่ไม่ดีไหมคุณแม่
พี่ชอบข้างหลังสีมันสวย
มัน
นั่นที่ปากไม่ยุบเลยนี่
ไม่ดีพี่เจน มันไม่อยู่ก็จะต้องบีบ
ก็ยุบ
พวกนี้วะ
พี่เจนเนี่ยว่ายุบแล้วนะแต่ก่อนมันมันเยอะกว่านี้ที่หนุ่ยแล
เป็นอยาก เฮ้ยแล้ว ต้องไปทำเล็บอ้อมมายาวเรียงครับ
นี่มันเดือนกว่าแล้วเดือนกว่าแล้วไม่ยุบเลยอ่ะ
หัวอะไร
มินนี่
เดี๋ยวลองดูสัก
มันไหนนะ
สองไหม
ไปวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกลับมายังเนาะ
กลับมาแล้วพี่เนี่ยน้องยูน้องยูแล้ว
นี่มันทีกี้นี่
โอเคเดี๋ยวสิบเอ็ดนี่ไปทุ่งซ่อง
เออเดี๋ยวเปิดแค่กูอยากถามมาเลย
พี่มาทำปือมาที่หน้าเหรอ
น้องมีเลยเปลี่ยนยางฟัน
นอนนอนนี่นะ นอนนี่นะจ๊ะ
ได้เลยจ้า
โอเค
น้องว่านี่
พนันน้องก็ไม่ต้องส่งผ้าแล้วนะพนันก็คือเจอกันตัวจริงเลยโอเค
ต้องขับรถ
เอา เอ็กซ์ เอส Max ถึงห้าอ่ะมาร์ค เป็นเกมค่ะ เอาน้องโฟน
ได้อะไรล่ะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เออรอรอรอเขารอเลย
ทำไมตามเข้าเลยจังวะ
อันนี้ไอ้เฟื่อน
เขากำลังกินเลย
ไอ้เฟื่อนคนสวย เขาเรียกเปาว่าเฟื่อนตลอดเลยอ่ะ
สวยอยู่แล้ว
เรียกเปาว่าเฟื่อนตลอดจำได้ไหม
เรียกบอกว่าเฟื่อนตลอด
ใช่ครับ
อีกนานกูจะเป็นเฟืองแล้วมึงกูจะเป็นฟางแล้วกูจะเป็นควายแล้ว
ตลกเหรอ เขาตลกเหรอ
เมื่อตลกเหรอ
ตลกเหรอจะบ้าเหรอ
มึงกูจะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่าไง
ตอนที่ทำจมูกกูนอนกูนอนแบบนี้เลยมึงกูนอนตัวตรงแบบนี้เลย
เออเออ กูกูนอน
แล้วหน้า
กูนอนตัวตรงได้แค่สองวันแล้วกูทนไม่ไหวกูเลยปกติเลย
เอียงเอียงไปเอียงมา
อืมแต่
แต่ว่า
ช่วง
มึงกับพี่มีนหายเร็วนะ
หายเร็วเหรอ
มึงได้กินยาบำรุงที่กูแนะนำไปไหม
มองมองมอง มองไปเหลืองเหลืองอ่ะดูดิเห็นไหม เขียวเขียวเหลืองเหลืองใต้ตา
ยังยังเหลืองอยู่
ใช่ เปาว่าโฟนต้องตัดปีกไหมอ่ะ
อีกเดี๋ยวก็เป็นสีน้ำตาลละ ไม่ไม่ได้ตัดแต่ว่าโฟนเพราะว่าโฟน ของโฟนต้องดูให้มันแบบต้องรอให้มันแบบรัดแกนก่อนไว้ดูว่าจะตัดดีไหม
โอเค
แต่เฟื่อนก็หล่ออยู่แล้วแหละไม่ต้องไปทำอะไรแล้วแหละ
ขอบคุณครับ
<laughs> พี่บีมอ่ะพี่บีมไปไหน
ใครนะ
พี่บีม
บีอ๋อเรียกพี่บีมตกใจคิดว่าใครเรียกพี่บีมยังไม่มา
สวัสดีค่ะพี่มาสวัสดีค่ะ
เอาเอาข้างนอก
เออเออรอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ยขอส่องกระจกหน่อยโอ้
เร็วลาวเร็วลาว ทีมงานเร็วลาวนี่
ไม่ ขอบคุณครับไม่ถึงสองดาวที่อ่ะ ขอบคุณไมมิ้นครับ
มึงกูดาวตกมากมึง
ใช่ใช่ดังมาก
อุ้ยแจ็คขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เรามองไปบนท้องฟ้าดิดาวตก กูเล่นมุกอะไรวะ กูเล่นมุกไอ้เหี้ยอะไรวะมึง <laughs> มึงเกินมึงอะเกิน
เล่นดัก เล่นมุกดาวตกเลยเหรอ อุ้ย
เออดาวตกอ่ะเออ
ครับแม่กินแล้วครับผมยังไม่หิวครับ
เอาเปาอยู่กับใครอยู่กับใครไม่บอกไม่รู้
อยู่กับใครอ่ะ อย่าพูดอย่างนั้นเหม็น
เฮียทำไมกูต้องพูดตาม
เปา โอ้ คุณใช้ยาสีฟันรุ่นอะไรครับ
คนเก่งค่ะ
มึงต้องบอกว่าเกลือ
แบบนี้ต้อง
เกลืออยู่แล้วค่ะ
เกลืออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เกลืออยู่แล้วค่ะบอกงี้
น่าจะรู้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับโดนเขาโดนไอ้นี่อะไรวะ
โดนอะไร
ต่อสัญญาหนึ่งเดือน เขาก็มาเขามาต่อเขาอีกเดือนนี้ไม่รู้เดือนหน้าจะเป็นยังไงครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วย น่าจะไม่ได้ต่อ
ทุกคนก็ต้องลุ้นลุ้นทุกคนต้องลุ้นไปกับพวกเรานะคะเพราะว่าเขาจะต่อพวกเราเป็นเดือนต่อเดือนช่วยช่วยช่วยลุ้นให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ด้วยเลย ใช่ครับ ทุกคนครับ ไอ้ลิงก์ที่ผมลง TikTok ลง Story เนี่ยมันมันมีส่วนนะครับทุกคนไปโหลดให้ผมหน่อยนะครับ โหลดลิงก์ไป
ใช่ ทุกคนก็แค่ปัดให้หนูนิดนึงได้ไหมคะ อุ้ยพี่แจ็คขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ็คแป๊บโฮเอ้ยไม่ใช่
แจ็คแบ็คโฮ
เออ
อันนี้
โอ้ยเป็นไงสำแดง
พี่อันนี้พี่แจ็ควงทอยเล็ตเขาเป็นนักร้องอันนี้มึงเขาเป็นนักร้อง
อ๋อพี่แจ็ควง Toilet Toilet นี่แปลว่าห้องน้ำไหมอ่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเริ่มต้นจากอะไรเขาร้องเพลงกับเพื่อนในห้องน้ำ
อ๋อผมติดตามอยู่
ยกลำโพงให้เขานี่
พี่แจ็ค ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตลกทำไมชอบตลกพี่แจ็ค อุ้ยขอบคุณครับไอ้เต้าพี่แจ็คทอยเล็ต
มึงจะเล่นมุกอะไร
ที่ร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำ
มึงจะเล่นมุกอะไร
ใช่ใช่ใช่คน ใช่ใช่คนนั้นไหมที่เป็นแฟนครีมไหม ไม่ใช่
คนมึงอีกคน
จำผิดเพราะชื่อ
โอ้มึงติดตามมึงติดตามแสดงว่ามึงก็ติดตาม
ไม่ได้ติดตามหรอกเห็นเวลาเห็นคนรักกันกดเข้าไปดูตลอดไงก็เหมือนเปาไงแต่ก่อนยังมีอยู่เลยใน
เออ
story เห็นมาเมื่อเช้าเศร้า
เห็นไหมเมื่อเช้า คุยกัน
ไม่อยากให้ใคร
วัยรุ่น
ทุกคนมีความสุข ทุกคนดูของผมมันแหลกไหมเป้าของกูมันแหลกไหม
ไม่ไม่ไม่ไหนลองลองกันระยะฟังดิ ที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือ
เอาท่อนนี้เหรอ
เออ
ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชื่อแค่ข่าวลือ ฉันอะไรต่อนะ
แต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นะเลี้ยงทุลิตามมาตื้อ
อ่ะ ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือจะเชื่อแค่ข่าวลืออะไรต่อวะผมชอบลืมอ่ะ
มึงร้องอะไรนะมึงร้องอะไรนะจริงอะไรอะไรนะมึงร้องสองกันอะ
อะไรนะ ไอ้ที่กูร้อง แม่งเดี๋ยวเจอกันนะครับผมตัดสินใจแล้วผมจะ cover เพลงนี้แข่งกับอังเปา
อยากอยากฟังเวอร์ชั่นโจโจโฟจังเลย
อ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวลองกันนะจ้า
ของเปาลงวันอังคารนะจ้า
เขามีเพลงหมกไว้เต็มเลยแต่ยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามาอยู่ต่างพื้นที่แล้วไม่ไม่รู้ไม่รู้จะถ่ายกับใครอ่ะพี่จอมก็มาไม่ได้พี่ช้างก็มาไม่ได้
ทำไมอ่ะไกลเกินเหรอ
อ๋อโทรไปหาเขาพี่ผมส่งเบอร์ให้แล้ว เดี๋ยว ไม่ผมยังไม่โทรพี่ต้องเป็นคนโทรเพราะว่าโทรไปก็ทำอะไรไม่ได้ผมต้องให้
มันไม่ใช่ทำดี
ชื่อ โทรไปปุ๊บ
นะ
อ๋อ ผม ได้ได้เอาตังค์
รัก
พี่พี่พี่มีตังค์จ่ายก่อนไหมล่ะ เออถ้ามีจ่ายก่อนแล้วค่อยไปเก็บแล้วผมบอกว่าเก็บใครบ้างผมรู้ว่าใครที่อยู่ค่ายอย่างเช่นห้องผมมีผม มี ทนมีบุ๊กที่ต้องจ่ายห้องพี่ จะหารกันใช่ไหม จะหารกันหรือแยกห้อง เพราะว่าเรา
สวัสดีค่ะน่ารักจังค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าห้องพี่อาจจะแพงกว่าห้อง
อีกหนึ่งอีกสองนาทีแล้วค่ะทุกคนอีกสองนาทีแล้ว
พี่ห้องพี่ไม่ได้จ่ายไฟฟ้า หนึ่งเดือน พวกผมมาจ่ายเรื่อยๆแต่ห้องพี่ไม่ได้จ่าย
หวาดเสียวจังห่างกันแค่นิดเดียวเอง
ให้ยังไงก็ให้ไม่มีใครไม่ให้หรอก พี่เบสออกจากค่ายนานยัง
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ค่อยนานใช่ไหม เดี๋ยวผมบอกแกให้พี่ลองหากันผมไปตามให้ทุกคนเลยยังไงก็ได้ พวกนี้เขารวยเพเพแหละรวยเพเพคืออะไรวะ ทุกคนครับขอตั้งใจ
รวยทั้งเพ จ่ายเลยนะ Wi-Fi เหรอ ทุกคนโจโฟนมาแล้วขอบคุณค่ะพี่วีขอบคุณค่ะ
คนขอตั้งใจไวไฟหน่อยครับเฮ้ย
ค่ะ จุ๊บ
เฮ้ยรอบีมรอบีม ผมไลฟ์สดอยู่ด้วยเดี๋ยวผมไป ไม่งง
จะ จะครบยังโฟนจะครบยังจะครบเวลายัง
อุ้ยอีกอีกอีกยี่สิบนาทีอ่ะ
โอ้เยอะเลย
เปาจะครบแล้วเหรอ
Yes
ไม่ yes ไม่ no
<laughs> yes
ไปไม่ถูก
คือต้อง yes
เจอกูเล่นยิ่งไปไม่ถูก ทุกคนมันมีมัน
มึงอะชอบเล่นมุกให้กูตันตลอดเลย
เออคือแบบเอามาไปต่อไงวะพูดมาอย่างงี้ทุกคนผมได้แค่สามพันอ่ะปอได้ตั้งแปดพันเหรอหมา
หมาหมา
หมา ถ้ามันเป็นคำที่น่า
หมา
หมา
จะบอกอะไรโจโพนเขาจะมีจะมีอีโมจิที่แปลกๆตลอดเวลาเลยนะจะทำให้เพื่อนงงได้ตลอดเวลาเออบางวันก็แบบเออบางวันก็แบบดีไม่รู้อะไรของเขาอะทุกคน
หัวใจแล้วก็มีรูปนิ้วครับแปลว่าเราบีบหัวใจครับบีบหัวใจของคนคนนั้นไว้นี่ พี่เนเงินเหรอครับนี่ครับพี่เนเงินอยู่นี่ครับ นี่เสื้อพี่เน
โอ้ยพี่เนเงินพี่เนเงินน่ารักมากมึงเชื่อไหมพี่เนเงินบอกว่ากู cover เพลงนี้แหละกูถึงได้ cover
อ๋อ ใช่
เรียกว่าเสียงกูเหมือนจินน้อย
อุ้ยเสียงมึงเพราะมากเลย มึงทำมาปุ๊บกูกูเปิดฟังอ่ะกูเฮ้ย แม่งดีคือมันดีคือกู อันนี้ถึงกูทักไปหามึงว่า
เฮ้ยเพื่อนจริงปะ
กูไปเม้นในต๊อกตอกว่า ว่า
ไม่ใช่
อ่ะเอ้ยไม่ใช่ตอตอนั่นแหละช่างมันเถอะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ กูเม้นในไหน
ติ๊กต็อก
เปา พูดไม่ได้ เดี๋ยวก็โดนบินหรอก
เออตอนตอนแหละ
เออตอตอ เราพูดกันดูสนุก
ขนาดนั้นเลยเหรอวะมันมันบินเลยเหรอ
เออ ไม่รู้อ่ะแต่เขาไม่ให้กูพูดอ่ะ กูเวลากูจะพูดกูแต่เราก็ไม่รู้กูก็พูดเลยกูชื่อเลยเขาบอกว่าเอออย่าอย่าอย่าพูดถึงแอปนู้นแอปนี้นะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมงั้นพรุ่งนี้กูก็โพสต์ลง ฟอร์ฟันก็แล้วกัน
อ๋อ ครับพี่ เดี๋ยวผมไป
โอเคโพสต์คนั้นจบแล้วนี่เสร็จแล้วเพื่อนแคปแล้วเดี๋ยวค่อยส่งเองโอแคปแล้วเดี๋ยวค่อยส่งเอง
เอเป้า เฮ้ยเขาจะ เอาแคปแค่คนเดียวก็ได้เหรอ
นะ
เขาแคปได้ก็ดี
อืมไม่รู้อะ
มาเขาแคปละ
เออโฟนแคปไปตะ
เจ๊โอ้โห